ไม่ลึกไม่ลึกเขาใส่ฝั่งนี้ โอ้สบายมากเลยคันนี้ไม่ถึงอะไรเลย
ขวาขวา
ไปไปไป
ไปเลย
โอ้ดูสีสิ เป็นไง
เชฟ
เผ็ด
หมูดาดส่งตรงมาจากสี
ว้าว ฝากตั้งเที่ยวเลยนะครับ
อุทยานแห่งชาติไทรทอง
เราจอดข้างๆแล้วลงไปดีกว่าไม่ต้องไปจอดตรงนั้นหรอก
4 3 16 360บวกลด60 บาท 420 บาทครับ
ลด60 บาทเหรอ
พี่ดมใจ
เอ้า
เดี๋ยวพี่จ่ายกันก็ได้อันนี้ก็ได้ครับ
เมืองผาหำหดขับรถขึ้นไป9 โลนะครับลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมืองผาหำหดครับ ไปจอดที่ลานกลางเต็นท์ครับจากจอดรถก็มีเส้นทางเดินเท้าให้ชมนะครับจะผ่านผาชมดาวผาพ่อเมืองผาหำหด ทุ่งบัวสวรรค์3 2 1ทุ่งบัวสวรรค์ที่1ครับสวยที่สุดนะครับแต่ระยะทางการเดินประมาณ2 โลกว่านะครับมีเส้นทางเดินเท้า
ครับ
ตามแนวหน้าผานะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เลยเลย เสียงปากก็เป็น
ไปสองกับสองบ่ แจม
ทางด้านในก็จะเป็นอย่างนี้
ว้าว
ขึ้นลงลง
เอาไฟแล้วมึงไปบอกเดี๋ยวมันจะ
ไม่ลึกไม่ลึกเขาใส่ฝั่งนี้ นี่นะครับเรา ถ้ามาทางอุทยานเราก็จะผ่านตรงนี้นะครับ โอ้สบายมากเลยคันนี้ไม่ถึงอะไรเลย มาได้ เนี่ยถ้ามาล่องเนี้ยล่องจานตุ้ยเนี่ย ตรงเลยตรงเลย พอ ซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวา
ขวาหน่อยไหมขวาขวาไหมเออตรงตรงตั้งตรง ขวานิดนึงขวานิดนึง
ขวาขวา ขวาขวา
ขวาขวา
ไปไปไป
ไปเลย
มีอะไรไหมปุ๊บเมื่อกี้เสียงน้ำใช่ไหม เอ้า มีแค่นี้แหละครับตื่นเต้น
ดมหน้ารถ
เอาสูสีใช่พนักกันนะ
เข้ารถเหรอเข้าเหรอ
18แน่นอนงวดนี้18เรามาแน่นอน
แค่ตรงนี้เองเมื่อกี้ แค่ตรงนี้เอง แต่เราเดินดูเหมือนลึกนะ ดูแยกเก็บรักไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสองล้อแบกกล้องเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เราพาทุกท่านมาเก็บดอกกระเจียวนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติไทรงามค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ใจทอง
อ้าวไทรทองเหรอ
<laughs> หลอกหลอก
หลอกหลอกโอเค เราอยู่จุดชมวิว
ตอนนี้เป็นทางผ่านนะหลังจากเข้าอุทยานมาแล้วครับ หาชมดาวนะครับไทรทองไงสวยไหม
สวยสวยมาก
นี่ขนาดแค่วิวระหว่างทางนะเดี๋ยวไป ชมบรรยากาศ กางเต็นท์กัน
ข้างในกางเต็นท์วันนี้เรามี camping นะคะ แล้วก็มีทำกับข้าว เราไปดูว่าเราจะทำเมนูอะไร คืนนี้ เย้ ตอนนี้เรามาถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะคะ กว้างขวาง ห้องน้ำอยู่ทางโน้น เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องน้ำเดี๋ยวค่อยไปเนาะ
แต่ว่าไอ้ตรงที่เป็นพื้นที่ หน้าผาเขาไม่ให้กางนะครับ
อ๋อแต่ก่อนเขาให้กางใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ก่อนเพราะว่าฝนมาแล้ว
โอเค
ไหม
กางเต็นท์
ไปขนของกัน
ขนของ เต็ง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 
เพื่อนเลย
เย็นสบาย
ก็ไม่กลัวอะไรเลยนะ
เพราะว่าเรามี เตรียมพร้อมทุกอย่าง วันนี้มีเมนูส้มตำด้วยนะจ๊ะ
<laughs> ผู้ประสบภัย
ประสบภัย
รู้สึกว่าสว่างขึ้นแล้ว
เอาว่า
เต็นท์ อันนี้225 บาทนะครับ ที่รองเท่าไหร่ ที่รอง
อันนี้แผ่นละ20 บาท
แผ่นละ20 บาทโอ้ยไม่น่าขนมาเลยโอ้
เอาเวลาสิขายต่อให้
<laughs> ขายเท่าไหร่
ขาย30ครับ
<laughs> มาแล้วโอ้ ผู้ประสบภัย มาแล้วอุ้ยเต็นท์ อยู่ ยังไงทางลมโอ้ดูดีครับ อันนี้
ไปละ มีการอพยพ
อพยพไปไหน
ไปเต็นท์นี้
<laughs>
มันก็ลืมข่อยก็ไปมาล่างมาลอยหรอกบัดนี้
วุ่นวายนิดนึงนะครับ <laughs>
คณะวุ่นวายวันนี้
คณะวุ่นวาย
เรามากันคณะวุ่นวาย
ครั วเรามี1 2 3 ครัวนะ
ตามครัวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวมารวมเมนูกันนะครับ ไม่ติดหม้อด้วยนะ
ทอดไข่นะครับ
จะเป็นดูว่าจะเป็นแผ่นหรือว่าเป็นม้วนนะครับ
เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ อย่าหาทำ
แล้วว่าจะเป็นไข่ตับนะ
เออ
แต่เอามือสอดคู่เป่า
เอาอันนั้นเอาน้ำแข็งให้หน่อย เอาน้ำแข็งให้หน่อย
ฟ้าสวยมาก สวยจังเลย ครับ อันนี้ตรงหน้าลานเลยนะครับ วันนี้พระอาทิตย์สวยมาก แดงแป๊ดเลย
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
ไม่รู้เห็นไหม มาแล้วมาแล้วเนี่ย
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันเหรอ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะครับวันนี้ หน้าลานกลางเต็นท์เลยนะครับ
โอ้ย
หน้าผาน่าจะสวยเนาะผาหำหดเดินไปนิดนึง
เป็นบุญมากเลยอะ
สวยมากเลยไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกสวยขนาดนี้ สวยจริงดูนะครับจะซูมให้ดู
อย่านะ
ดูดิ จะเห็นเป็นเขาเลย
ครั้งแรกนะเนี่ยพระอาทิตย์ตกดิน
ไม่กลัวเรามาเนี่ยดูดิ
เราเพิ่งเคยเห็นพระอาทิตย์ตกดิน สวย
พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยวันนี้ สวยจริงอยากไหม
ถ่ายรูปให้เราหน่อย
ถือ
สวยมาก
สวยมากเลยพระอาทิตย์ตกที่สวยมากเลย
ไป ทำกับข้าวต่อ
ทำข้าวต่อไม่รู้ไฟ ไหม้ ข้าวหรือยัง
นี่ใช่ไหมวะ
เชฟอีกแล้ว
หิวเลยป่ะเป็นยัง
รอบที่แล้วจำได้ไหมครับเชฟอะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาห่อฟอย
ปลาห่อฟอย
ครับเชฟบาครับ
รอบนี้อะไร รอบนี้อะไรครับ
ก็มีนี่ครับ หมูดาด
หมูดาด
ครับ หมูดาดกับกระทะครับ
หมูดาดขา
อ๋อ
หมูดาดขา เก็บได้คลิปไปคุณนั่งให้บกโดน
บุย
ขามือกัน
นั่นน่ะโอ้โห หมดแล้วนะ ติดหม้อแล้วเธอติดหม้อแล้ว
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ
โอ้โห
ตัดเอสเน่ด้วยกันบ่
ดูสีสิ เป็นไง
เชฟ
เผ็ด
หมูดาดส่งตรงมาจากสวีเดน
เผ็ดมาก
อันนี้เราปาดหมดไหมยังเหลืออยู่
ยังไม่ถึง
อาทิตย์นี้จะเอาแต่มือถือถ่ายเลย นี่ตอนนี้เราอยู่
ลานกางเต็นท์ ผาพ่อเมือง
พ่อเมือง
ผาพ่อเมือง
ใช่ผาพ่อเมืองเราจะเดินหาหามโพด แล้วก็เดินมานี่
ทางเข้าของเรานะคะ มาเลย
ไม่ตอนเช้าอะไรเงี้ย
หอดละเด้อหอดละเด้อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5นะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตี 5:30นะครับ บรรยากาศกำลังดีเลย
เอานักท่องเที่ยวต่างชาติตัวนี้
นึกว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ครับ มันมายืน ไก่น้ำเที่ยวครับ
ไกด์นำเที่ยวนักท่องเที่ยวตกใจนะครับ โอ้มาดูป้ายนี้ไม่เหมือนข้างหน้าไหม
โอ้ย
<laughs> ทุ่ง1 2 กิโล ทุ่ง2 1 กิโลโอ้ แวะไปนี่ก่อนดีกว่าไปดูหมอกก่อน ไปดูผาหำหดก่อน <laughs>
โอ
ว้าว
้
โอ้โห
ถ่ายรูปให้หน่อยจะไปนั่งตรงนี้
อันนี้คือผา หำหดนะครับ ไปหน่อย โอ้โหดูวิวข้างล่างนะครับ เหมือนในนี่เลย เหมือนสุโขทัยเลย ไอ
เขาหลวง
เขาหลวง
5 ขวบ
ผาหำหด เหรอ
Yes ตอนนี้เราก็มาถึงผาหำหดแล้วนะคะ
สวยไหม
สวยมาก
ดูดิครับ มีทะเลหมอกด้วยครับ วันนี้วันที่อะไหร
วันที่28 20 27
<laughs> ตี 27 07
07
มาถึงผาหำหดแล้วเดินอีก2 กิโลถึงทุ่ง
2 กิโลเลยเหรอ
ไป <laughs> ได้ยินเสียงเลย ตอนนี้เราก็เปลี่ยน มุมกล้องกันแล้วนะ <laughs> มันเป็นโกโปรละ2 กิโลถือกล้อง ตัวนี้ไม่ไหว เดินกันต่อ2 กิโลไม่รู้จะถึงไหน
ถึงไหนก็ถึงนั่นเลย
แสงอาทิตย์กำลังสวยนะครับ ดู
อันนี้ทุ่งที่เท่าไหร่
ทุ่งที่หนึ่งนี่ไงสวยสุดเนี่ย
อ้าวเหรอ
แต่ว่าแสงเยอะมาก เพราะว่าเรามาถึงสายเราไป ถ่ายทะเลหมอกกันอยู่ผาหำหดอยู่ <laughs> ทุ่งที่หนึ่งครับเยอะมาก ทุ่งบัวสวรรค์1ดูดิ เห็นหรือเปล่า
ก็มาถึงทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งนะคะ จุดอันซีนของที่นี่เลยนะคะ
เป็นยังไงหรือ
สวยมากเลยมันบาน
แต่เรามาถึง สายเกินไป
มาถึงสายมันร้อนเนาะมันร้อน
ไป
แล้วก็จะเดินวนลูปกลับไปที่เต็นท์ล่ะ
เต็นท์เราอยู่ไหน
โน่น
ใช่เหรอ
ผาพ่อเมือง
เราขึ้นไปดูหน้าผากัน เป็นอุทยานที่ใครชอบ ออกกำลังกายนะครับ ชอบเดิน ก็ถ้าคุณเดินมาจากผาหำหดใช่ปะ เดินมานี่2 โลแล้วก็เดินกลับอีก2 โล ไปกลับก็ รวมเข้าทุ่งด้วยก็จะประมาณ5 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าผากัน ผานี้ไม่มีอะไรเนาะ สู้ผาหำหดไม่ได้ ไปกันต่อครับ เป็นไง ขากลับเป็นไง เรียกเลยครับอ่ะ โอ้ยคนอะไรมัน ขยันแท้วะ เดี๋ยวจะถึงป้ายไหมโอ้โหถึงจริงเว้ย ถึงแล
เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ
้วถึงแล้ว
ถึงที่พักเราแล้ว
เวลากี่โมงใช้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ 8:12
8 โมงแล้วนะครับไปตั้งแต่ตี 5 ตี 5:30รวมเดินทั้งหมดก็ประมาณ น่าจะ5 โลได้ ไป2 โลกลับ2 โลแต่ว่า แวะนู่นแวะนี่ก็5 โลแล้วครับ แวะทุ่งสีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ยุงเยอะ
ยุงเยอะพกน้ำมาด้วย
ยุงลายด้วย ตรงยาว